ขอเรียนเชิญท่านผอ.จิรายุทธอักษรพิมพ์ครับให้เกียรติมอบรางวัลครับท่านครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมพิทยาคมครับท่านผอ.จิรายุทธอักษรพิมพ์ครับท่านผู้มีเกียรติครับปรบมือดังๆให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมพิทของเราหน่อยครับท่านผอ.จิรายุทธอักษรพิมพ์ครับสุดยอดครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ พ่องานของวันนี้นะคะพ่องานของวันนี้ค่ะสำหรับรุ่น Mini Marathon หญิงนะคะรุ่นอายุ 40 ปีค่ะอันดับที่1นะได้แก่คุณพัชชาชัยศรีสวัสดิ์สุขค่ะ
ยินดีด้วยครับ ถ้วยก็สวยนะครับโอ้โห
ยินดีด้วยค่ะ อันดับที่2ของ Mini Marathon หญิงรุ่น 40 ปีนะคะคุณพิลมรัตน์ดาเหลาค่ะ ยินดีด้วยค่ะอันดับ2ของเรานะคะ และอันดับที่3นะคุณ รัตติสาปักษาพันธ์ค่ะ โอ้เขาอบอุ่นนะคะบ้านนี้ครอบครัวนี้
ชมรมขาเลาะ
ขาเลาะอบอุ่นมากเยี่ยมมากค่ะ
ชมรมขาเลาะนี่ครองเมืองอุบลไปแล้ว
<laughs> แล้วหุ่นดีทุกคนเลยนะสุขภาพดีทุกคน
ดูด้วยครับท่านผอ.เคียงข้างครับ ขอเสียงชมรมขาเลาะเชียร์เข้าภาพนี้หน่อยครับ กราบขอบพระคุณท่านผอ.จิรายุทธอักษรพิมพ์ครับท่านครับขอบพระคุณครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
เดี๋ยวเบรกแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้ถ่ายภาพก่อนนะคะยินดีด้วยกับทุกๆท่านเลยนะ
ครับ